Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel นะคะ วันนี้เราก็คือจะพาทุกคนมาเล่นเกมแหละ และเป็นเกมหนึ่งที่เราเล่นตลอดเลยก็คือ SimCity นะคะ ตอนนี้เราจะโชว์ว่านี่คือเมืองของเรา นี่นะคะ ทุกคนนี่คือเมืองของเรานะคะ นี่คือเมืองที่ริมชายหาดของเราเราโชว์หน่อย คือริมชายหาดของเราเราก็จะสร้างประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราขายของได้แล้วเราเก็บเงินก่อนนะคะ เราไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก เราอะเอาไว้คลายเครียด แล้วเราจะบอกทุกคนว่าวันนี้เราเครียดมากเลย เราคุมสอบ เราเหนื่อย
เดี๋ยวก็เกิดเรื่องหรอก
เราเหนื่อยนะทุกคน เราก็เลยมาเก็บ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ เราขอเข้าไปดูวิดีโอ โอเค เราไปล่า
ไปดูของตัว
เราไปล่าอะไรนะ เราปิดออกได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้เขาให้เราไหมว้าว โอเค เราเลือกได้เลย โอเค ขอกุญแจทอง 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 โอ้ยได้เนื้อ โอเค ทุกคน ก็โอเคแล้วล่ะ ไม่เป็นไร อุ้ยกุญแจทองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ เขาให้อะไรเราฟรีอ่ะ ไหนขอดูซิ เขาให้ อันนี้เรา open แล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เรามีด่านไหนที่เรายังไม่ open เมื่อกี้เราจะได้อะไรอ่ะ อันนี้นะ เรามีจดหมายลับใครให้เราอะไรเรา เราสามารถที่จะ เขาให้อะไรเรา collect เดี๋ยวก่อนนะทุกคน อุ้ยเราได้เงิน 3,000 โอเค โอเค กลับออกไป กลับออกไปค่ะ อันนี้คือเมืองชายหาดเรานะ อันนี้คือเมืองชายหาดเรานะ แต่เราจะกลับไปที่เมืองปัจจุบันของเรา อยู่นี่ปะอ๋อไม่ใช่นี่เมืองชายหาด นี่เป็นเมืองปัจจุบันของเรา คืออันนี้ชื่อว่า เมืองของเราชื่ออะไรอะเมืองตัวเองยังไม่รู้ โอ้โห แสดงว่าออกัสแอบมาเล่นแล้วออกัสไม่ยอมสร้างอะไรให้เมืองเราเลยเนี่ยดูสิไม่สร้างอะไรเลยทุกคน ตอนแรกเราก็ต้องไปผลิตของก่อนนะ เราไปผลิตเหล็ก โอเค โรงงานนี้เราผลิตไม้ โอเค เราร่ำรวยมากทุกคน โรงงานนี้ผลิต <laughs> เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็โรงงานนี้เราผลิตผ้า โอเค ทุกคน โรงงานไหนอีก เรามีโรงงานเยอะทุกคน เราเป็นเจ้าของอาณาจักรของเราเองนะ แล้วก็มีอะไรอีก คือเราก็อาจจะไร้สาระบ้างอะนะ เพราะเราถึงแม้ว่าเราจะเป็นครูนะ แต่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสใช่ไหมทุกคน เราอะไม่ค่อยว่าเด็กหรอกนะ เวลาเด็กเล่นเกมอะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ใครสไตล์มัน แต่ว่าต้องรู้จักเวลาเนาะ เดี๋ยวเราสร้างอะไรไม่ได้เลย เพราะเราไม่มีอุปกรณ์ โอเค มาตรงนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคน โอเค เราสร้างอันนี้ได้ เราสร้างก่อน โอเค โอเค เราไปโรงงานต่อไป โรงงานนี้ผลิต อ่ะ ผลิตต้นหอม กับมันฝรั่ง โอเค ต้นนี้ โอเค ขาด เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ผลิตอยู่ ให้โรงงานใหญ่เราผลิตอยู่นะ ถ้าเราผลิตเสร็จเราก็ป้อนได้ โอเค เราก็จะมาเช็คประมาณนี้ ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นหรือเปล่า แล้วอยู่ด่านไหนแล้ว ส่งเข้ามาทักแชทเข้ามาได้นะคะ อันนี้มีไม้เนาะ อันนี้โอเค สร้างอิฐบล็อกเอาไว้สร้างบ้าน อู้ อันนี้สร้างได้เยอะเลย มีเยอะเลย โอเคค่ะทุกคน โอเค โอเค ดีมากเลยนะ โอเค เก็บเงินค่ะทุกคน มีเงิน10,000 กว่าบาท เงินน้อยอ่ะ แสดงว่า คือจริงๆแล้วอ่ะ เราเป็นคนเงินเยอะ แต่ว่าถ้าหลานเราอ่ะ ก็คือเด็กชายออกัสอ่ะ ถ้าเขาแอบมาเล่นทีไรนะ เงินเราจะหมดทุกทีแหละทุกคน
ก็ฝากฟาร์มเงินให้นะ
ถ้าเขาได้ใช้ iPad เรานะทุกคน แล้วเขาก็จะเอาของเราไปเล่นแหละ แล้วเขาไม่ค่อยชอบเนี่ย ไม่ค่อยชอบสร้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้บ้านหมู่บ้านเรานะ ก็คืออาณาจักรค่อนข้างจะหรูหราหมาเห่ามากเลยนะทุกคน เราอ่ะ บ้านเราดูสิ โอ้โห มีแม่น้ำกลางเมืองเราอย่างนี้เลยนะทุกคน ดูสวยไหม สวยไหมทุกคน ดูก่อน
ฟาร์มของ
เนี่ย เราสร้างของเราขึ้นมาเอง เราเล่นนานแล้วนะ แล้วมันก็น่ารักมากเลยแหละ อะไรอ่ะ เขาให้เราทำอะไร โอเค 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 รับของขวัญ เราได้ของขวัญ เราหาไปขายของก่อนนะ เราจะได้มีเงินขึ้นเยอะๆนะ ขายของ โอ้โห เรามีไอ้ตัวนี้เยอะมากเลย เนี่ยเราก็กด เราก็วางขาย โอเค เราก็กดวางขายอย่างนี้นะ ทุกคน เดี๋ยวเงินมันก็จะเข้า
จำได้ว่าไอ้โรงงานที่เป็นรูปช็อกโกแลตมันอยู่
เดี๋ยวเงินมันก็จะเข้าของเราเองนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ขายเนาะ ขายปูนให้หมดเลย โอเค ใครสนใจมาซื้อได้นะ ขายหมวกด้วย หมวกแพงทุกคน เราต้องขาย จะได้มีเงินเยอะๆ โอเค มีอะไรอีก มีอะไรอีก ขายเนื้อ เมื่อกี้เราได้เนื้อมาฟรี ขายเนื้อดีกว่า โอเค ขายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขายน้ำยานี้นะทุกคน ขายทั้ง5ครบ5ชิ้น เราจะอัพไปทีละ5ชิ้นนะเนาะ ขายชีสจะขายเลย ขาย อ่ะ ขายกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดแพงนะทุกคน อ่ะ ขายไปเลย เราต้องการหาเงินนะเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ ช่วงนี้โควิดด้วย หาเงินไป เอาเงินไปเยอะๆ ขายไอ้ตัวเนี้ยเราไม่เล่น เราไม่ได้เล่น เราขายให้หมดเลย ขายพอยัง เดี๋ยวก่อน เรามีอะไรขายอีก ก็จะขายให้หมด ขายให้หมด ขายบันได
ไม่มีบันไดที่บ้าน
มีคนหัวเราะเยาะเรา โอเค โอเค เราวางขายแล้วเรียบร้อย แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะพาทุกคน อันนี้เราก็อ้าวเห็นไหมมีคนซื้อของเราแล้วทุกคน เห็นไหมเก็บตังค์เก็บตังค์เห็นไหมบ้านเรารวย หมู่บ้านเมืองเรารวยมาก เมืองเรารวยมากทุกคน โอ้โหดูสิมีคนซื้อของเราอีกแล้วเห็นไหมทุกคน เราแค่แปะขายไว้นะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูโรงงานสิ โอ้โหเราขายได้อีกแล้วทุกคน โอ้โหเรารวยมากเลยทุกคน เรารวยมากเลย โอ้โห เราได้เงินอีกแล้วเห็นไหมทุกคน ถ้าเราได้เล่นนะ เราก็จะขายได้ประมาณนี้ อุ้ยมีขายได้อีกแล้วทุกคน อุ้ยเหลือ800อันเดียว เมื่อกี้หูเราขาย เรามีเงิน60,000ทุกคนดูทุกคน เรามีเงิน65,000แล้วนะ โอเค เรามีประชากรอยู่ในเมืองเราอยู่แสนกว่าคนนะ ดูเราเป็นแบบ เราเป็นนายกของเมืองเราเองอะทุกคน เราไม่ต้อง <laughs> ไป เราบริหารเมืองเราเอง
เพราะว่ามีเด็กหลายตัวเนี่ย
เราจะไม่ดู ให้เราเลือก1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกจะใส่เลือกอันนี้นะตัวเอง โอ้ได้ฝ่ามือเอาไปขายทุกคนเอาไปขาย เราได้อะไรมาเราเอาไปขายให้หมด เราไม่ได้สนใจเลย ขายเอาเงินอย่างเดียว โอเค โอเค บูบ้านตรงนี้บ้านเมืองเรายังไม่ได้สร้างนะทุกคน โอเค โรงงานผลิตไม้กับผลิตเหล็กแล้วทุกคน เก็บค่ะ ผลิตต่อค่ะ แล้วก็เก็บเหล็กค่ะ เราเก็บเหล็กแล้วก็ผลิตต่อค่ะ โอเค นะ แล้วไงต่อค่ะ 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 ทุกคน นี่มีเรือมาจอดท่าแล้ว แต่เราอ่ะไม่ได้ เราไม่มีสิคะ เราไปเที่ยวบ้านเขาดีกว่า นี่เราไปเที่ยวบ้านของแดเนียลปะ เราไปหาของขวัญดีกว่าทุกคน เป็นอย่างนี้
เมื่อหลายวันก่อนเพิ่งหยิบของขวัญให้เขาไป
โอ้ยเราซื้อเราซื้อเราซื้อ เรามีเงินเยอะมาก เราซื้อเขาหมดเลย โอเค แล้วเราก็ไปดูนะ แล้วการที่เข้ามาเมือง โอ้โห เมืองเขาแบบไฮเทคมากเลย คือแบบว่า หรูมากอ่ะดูสิ
เขาเป็นผู้พัฒนาเกมนี่หว่า
เขาเป็นคนพัฒนาเกมใช่ไหม Daniel City เมืองเขาสวยมาก เขามีประชากรอยู่300,000ทำไมเราเข้ามารอบนี้เขาไม่ให้ของขวัญเราอะ
อ้าวเพิ่งเก็บไปเมื่อหลายวันก่อน
ออกัสบอกว่าออกัสเพิ่งเก็บไปเมื่อไหร่วันก่อนเห็นไหมทุกคน เราบอกแล้วว่า
เก็บเมล็ดโกโก้
ออกัสแอบมาเล่นเกมเรา แล้วออกัสเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ย ใช้เงินหมดเลย เรามีเงินกี่บาทเขาจะใช้หมดเลย
ฟาร์มเงินให้ทุกวันอ่ะฟาร์มไปจนไม่มีเงิน
โอเค เรากลับไปบ้านเราก่อน เราขายของได้อีกแล้ว โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน
นานี้
เดี๋ยวเราจะต้องไปคุมสอบต่อแล้ว โอเค บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ